น้องหมามาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ น้องหมามาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ8ชีวิตค่ะ น้องจิ้มจุ่มเดินได้แล้ว มีบ้านใหม่แล้วค่ะ น้องแฮนซิง น้องจุ๊ดจ๊าด <laughs> มีหลายตัว อันนี้8ตัวค่ะ ยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมอีกนะคะ อยู่ที่บ้านหลังเดิมอีก6ตัวค่ะ ทั้งหมดมี12ชีวิต ทำได้แค่นี้แหละค่ะ แล้วอนาคตจะต่อเติมให้ฟางค่ะ สงสารน้อง อยากให้น้องอยู่ที่ว่างๆ อันนี้ ฟาง10 ฟาง10ยาว10ค่ะ ฟาง10ยาว10ค่ะ ห่างจากบ้านหลังเดิมประมาณ100เมตรน่าจะได้ 100เมตรนะคะ ช่างบ้านๆดูแลสุนัขเร่ร่อนมาคนละทิศละทางอะจ้ะ ได้แค่นี้แหละนะคะ แต่ว่ามันโล่งดีนะคะ มันจะเป็น ไม่มีบ้านใครอยู่เกะกะรบกวนใครอะจ้ะ มันก็ ฟาง10ยาว10นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม คราวนี้หลังคาก็ได้ประมาณเท่านี้ มันจะเล็กไปหน่อย ก็ว่าจะเพิ่มเติมให้มัน ใหญ่กว่านี้นะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ มันเล็กจิ๋วไปหน่อยจะต้องเพิ่มอีก เพิ่มให้เต็มขอบ รั้วนะคะ จะได้มีร่มเงาเยอะกว่านี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สงสารน้องจังเลย แม่กลับบ้านก่อนนะลูกนะ กลับบ้านก่อนนะ แม่กลับบ้านก่อนนะ นี่ เวลานี้เอาข้าวมาให้เขากินนะจ๊ะ เอาข้าวมาให้เขากินค่ะ ดูแลกันไปชีวิตน้อยๆ ให้กลับบ้านนะลูกนะ เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่นะลูก เอ๊ มีกล้วยอยู่ด้วย <laughs> น้องกินกล้วย มาคนละทิศละทางมาอยู่รวมกันที่นี่ ถ้าได้ร่มเงาเต็มขอบรั้วนี่โหใช้ได้เลย เย็นสบายเลย ลมโกกเย็นสบายเลย แต่ว่ากลัวฝนสาดเท่านั้นแหละ ไอ้เรื่องแดดร้อนไม่ร้อนหรอกค่ะ เย็นดี เพราะว่าบริเวณข้างๆไม่มีอะไร มีแต่หญ้า เนี่ยมันจะโล่งสบาย ให้น้องหมามาก่อน เดี๋ยวช่างบ้านๆจะสร้างบ้านของตัวเอง เพื่อมาอยู่ใกล้ๆน้องจะได้เลี้ยงน้องได้เต็มที่ กลัวน้องจะเหงาอ่ะจ้ะ มันห่างกับบ้านหลังเดิมประมาณ100 เมตร บ้านหลังเดิมอยู่ตรงนู้น นั่น <laughs> เดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ ต้องใช้ถือกล้องเองนะคะ มันไม่ขี้เกียจ ไหว้วาน ลูกหลานเขา <laughs> ฟาร์มดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง บุญทานแบ่งปันกันไม่ได้ เราต้องสร้างเองนะคะ เราเมตตาเขา เมตตาเขาแล้วเราทนดูเห็นเขาตกระกำลำบากไม่ได้นะคะ ช่างบ้านๆทำแบบ ทุ่มเทเลยอะ ทุ่มเทให้เขาอยู่ดีกินดีกัน อันนี้เอาข้าวมาให้น้องหมาแล้ว แต่ว่า <laughs> คนเลี้ยงเขายังไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร กินผลไม้ไปบ้างแล้ว เราไม่ได้อดจนกระทั่งว่า ทำให้ตัวเองย่ำแย่หรอก เรากินผลไม้ไปแล้ว กินน้อยหน่า กินกล้วยสุกไปแล้วจ้ะ เห็นไหมล่ะคะ ใกล้ถึงบ้านเดิมแล้วค่ะ ถึงว่าจะเหนื่อยบ้าง ร้อนแดดบ้าง แต่เราก็เป็นลูกทุ่งเกินร้อยอยู่แล้ว เกิดมาก็เจอลูกทุ่ง เจอดงอ้อยแล้ว ตัดอ้อยแล้วตั้งแต่เด็ก แต่พอมาโตขึ้นมาเปลี่ยนเป็นตัดผมนะคะ <laughs> ถึงแล้วนะคะ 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 พ่อเขาทำยาสมุนไพร
ตกกระจาย แล้วก็เล็บมึงเลย
ยาสมุนไพร ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลค่ะ เดินแป๊บเดียวเอง เดินแป๊บเดียวค่ะ นี่ถนนนี่ ที่เอาน้องไปไว้ท้ายบ้านก็คือท้ายไร่ก็คือ อยู่ตรงนี้มันระวังรถกันไม่ไหวนะคะ น้องบางทีน้องเปิดเราเปิดประตูบ้านประตูรั้ว น้องเขาก็จะแวบ แทรกตัวเราออกมานู่นถนนนู่น แล้วก็วิ่งไล่จับไปเถิดชีวิตจะเหนื่อยอะจ้ะ บ้านหลังนี้มีรั้วอยู่ข้างท้ายบ้านค่ะ แบ่งกันไปอยู่ทางนู้นบ้าง เจ้าฮีโร่ ประมาณครึ่งงาน ที่เป็นรั้วของเจ้าฮีโร่ เอาข้าวไปส่งน้องมานะเอาข้าวไปส่งน้องมาอยู่รวมกันแล้วมันเหมือนว่านี่แหละ บางครั้งน้องก็ออกไป ออกมาแล้วเจอปัญหาวิ่งบนถนนทำให้เราต้องเหนื่อย จึงต้องทำบ้านให้น้องใหม่ ช่างบ้านๆช่างบ้านๆลูกทุ่งเกินร้อยนะคะ เหนื่อยก็ทนได้ ขอให้ชีวิตเขาดูดีขึ้น ช่วยเหลือชีวิตเขาให้ดีขึ้นนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้บ้านของ ช่างบ้านๆนะคะ สวัสดีค่ะ กด